สวัสดีครับวันนี้จะมาพูดถึงไอ้ตัวโปรแกรม Meitu นะ ไม่รู้ใครเคยใช้หรือเปล่า ผู้หญิงสาวๆน่าจะเคยใช้นะเอาไว้retouch นะฮะ ตัวนี้นะฮะ มีทั้ง Android และ iOS นะ ผมจะเปิดให้ดู เริ่มต้นหน้าแอปเป็นอย่างนี้นะ ผมจะไม่มา retouch ให้ดู แต่ผมจะมาใช้ฟังก์ชันหนึ่งก็เรียก AI Art นะฮะ เป็นตัวใหม่ที่เข้ามาเร็วๆนี้ ซึ่งยังเป็น beta อยู่ เข้าใจว่าพอมันทำโอเคแล้วอ่ะ มันคงจะเอามาขายเป็นแพ็กเกจให้เสียตังค์ใช้นะ ตอนนี้ยังใช้ฟรีอยู่นะฮะ ผมลองทำแรกๆเดี๋ยวผมให้ดูที่ผมทำนะ เนี่ย อันนี้ผมวาดด้วยมือถือ ถ่ายแล้วก็ไม่ได้ลบสีแก้สีเลย แบบวาดแบบคร่าวๆเลย แล้วก็มีเลอะๆหน่อยเพราะวาดในกระดาษรีไซเคิลนะฮะ แล้วหลังจากยัดลงไปปุ๊บมันปรับได้ประมาณนี้นะ มันปรับมาให้3มันจะ gen มาให้3รูป เราก็เลือกรูปที่เราชอบที่สุดนะฮะ ซึ่งตัวนี้มันมีเลอะนิดหนึ่งตรงราวนมแล้วตรงนี้พอดีตรงผมเพราะว่าผมไม่ได้ เช็คเห็นไหมความเลอะเห็นไหม ตรงนี้ก็มีเงาจากแสงนะฮะ มันเลยเพี้ยนเป็นอย่างนี้ แล้วไม่เป็นไรผมก็ยัดเข้า Photoshop แล้วก็ไปถม background ลงสี แต่ก็อยากรู้ความสามารถ AI ก็เลยไม่ได้ลงแบบจริงจังนะ ไม่ได้die cut ไม่ได้ลงสีแบบให้มันอยู่ในเส้นอ่ะ มันเลอะนอกเส้น แล้วก็ พอ gen ออกมา มันก็โอเคนะ สุดท้ายก็มาตายที่ผมดี เพราะว่า ผมมันเลอะสีมันเลอะออกนอกเส้นมันก็เลยเพี้ยนๆอย่างนี้นะครับ แล้วตรงแขนตรงอะไรมันก็เพี้ยนเพราะว่าสีมันไม่ได้ไง ซึ่งตัวนี้ก็เป็นความผิดของผมเองที่ผมไม่ได้ตั้งใจทำแต่แรกนะฮะ ก็เลยไปยัดเข้า Photoshop ปรับอีกรอบหนึ่ง die cut ส่วนที่ไม่ต้องการทิ้งไปนะฮะ แล้วก็ลองไป gen อีกทีหนึ่ง มันก็คือจบสวยด้วยตัวนี้เลยนะ คือรูปนี้คือตรงที่ผมชอบแล้วล่ะ มีส่วนผมที่เลอะด้านบนนิดนึง ซึ่งตัวนี้ก็คือเดี๋ยวสุดท้ายถ้าจะเอาจริงๆก็คือไป ตัดทิ้ง ใช้ Photoshop แก้เอานะฮะ นี่คือรูปที่ผมว่า process ที่ว่าถ้าผมวาดผมจะได้ประมาณนี้แหละ ซึ่งจริงๆผมวาดไม่ได้หรอก แต่ว่าในใจคืออยากได้ประมาณนี้นะ มันไม่ได้ต่างจากรูปแรกเยอะนะ มันมีกลิ่นอายของรูปเดิม คือมันไม่ได้ gen เหมือนโปรแกรมอื่นที่ gen AI ไปแล้วหน้าหล่อ gen AI ไปแล้วเป็นการ์ตูนแบบไม่ได้มีความเค้าเป็นของตัวเองเลย อันนี้มันมีเค้าของตัวเองนะ กับรูปแรกมีกลิ่นอาย นี่คือรูปสุดท้ายที่เอารูปเมื่อกี้ยัดเข้าไปอีกทีหนึ่งก็คือลายเส้นสะอาดนะฮะ แต่ก็เนื้อสีเนื้อลายเส้นจะดูแข็งหน่อย ก็ไม่เป็นไรแต่ว่า process นี้ก็ดูสวยงามนะ ไม่ได้ฉีกจากเดิม มันก็ยังมีความเป็นกลิ่นอายของรูปเดิมนะฮะ นี่คือที่ทำมานะ แล้วจะให้ดูเซต2ผมก็ทำเนี่ยวาดอย่างนี้ ไปโหลดมาตาเบี้ยวตาเขก็เอามาใช้ Photoshop ลบนะฮะ ลงสีคร่าวๆ แล้วก็ เกลี่ยขอบที่มันแหว่งเส้นที่มันขาดหรือว่าที่ไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยคร่าวๆ แล้วก็ยัดเข้าไปอีกรอบหนึ่ง มันก็ประมาณนี้ ก็โอเค ก็เลยหลังจากยัดอย่างนี้ลงไปก็ ผมก็ยัดเข้า Photoshop อีกหนึ่งเพื่อตัด background ทิ้ง แล้วก็เอารูปวิว แปะลงไปแล้วก็เบลอซะ เพื่อให้มัน gen ใหม่ เนี่ยนี่ process ที่ผม ค่อนข้างถูกใจเลยนะ คือบางอันมันก็ออกมาเกินจริงหน่อย มีเวอร์ๆออกมาเกินจริง แต่ว่า มันก็ได้อะนะ นี่แหละคือที่ต้องการเลย สวยงาม ผมจะ follow จาก ครั้งนี้คลิปที่ 3 แล้วกัน ผมเอารูปที่ผมทำมาแล้ว อันนี้คือผมวาดคร่าวๆด้วย Photoshop เลย เอามือวาดนี่แหละ แต่ว่าใช้เมาส์ปากกานะฮะ นี่วาดรอบแรกนะ ผมจะโยนลงให้ดูใหม่ ไปที่เนี่ยนะฮะ ดูที่ AI Art นะฮะ ผมจะยัดให้ดูนะ แต่รูปบางทีการ gen รอบที่ 2 อาจจะไม่เหมือนเดิมนะ ผมจะรูปโงกุลเข้าไป gen นะฮะ โงกุลที่วาดเองนะ gen ออกมาปุ๊บ มันจะสร้างออกมา 3 จาก 1 จะแตกเป็น 3มันได้รูปเดิม ใช้ device เดิมได้รูปเดิม ได้รูปเดิมจริงด้วย ผมลองเอารูปเดียวกันไป gen ที่ Android เป็นมันจะเพี้ยนนิดนึง เอามา gen ที่ iOS ก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง ไม่รู้ว่า เซิร์ฟเวอร์คนละเซิร์ฟเวอร์หรือว่ามันมีอะไรที่มาเกี่ยวข้อง อันนี้ได้รูปเดิมเดะเลยนะ คือรอบที่แล้วผมเลือกรูปที่ 3 รูปสุดท้ายทางขวาล่างเห็นไหมรูปนี้ รูปนี้นะฮะ เนี่ยตรงกับขอบรูปนี้อันเดียวกันเลย อ่ะ โอเค แล้วผมจะบอก process ที่ผมทำนะ ผมหลังจากที่ผมได้รูปนี้มาปุ๊บ ผมก็ยัดรูปนี้ มาลง Photoshop แล้วก็มาลงสีคร่าวๆอย่างนี้ แล้วก็ลบเส้นบางเส้นไปแล้วก็ยัดสีแล้วก็ปรับสีประมาณนี้ แต่ยังไม่ทำต่อคลิปมันตัดก่อน ผมก็เลยมาทำคลิปใหม่โอเค ผมจะยัดรูปนี้ลงไปให้ดูนะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ นำรูปเข้านะฮะ รูปที่ 3 ก็เลือกนำรูปภาพเข้านะฮะแล้วก็เลือกรูปเมื่อกี้นะ คือมันไม่ใช่โงกุลแล้ว มันเป็นอย่างอื่นไปแล้วนะฮะก็ไม่เป็นไร เราแค่อยากรู้ว่า AI มันทำได้แค่ไหนนะ รูปที่ 3 บอกแล้ว รูปที่ 2 เฮ้ย สวยว่ะ รูปที่ 2 ปิ๊งไปเลยว่ะ โอเค ผมจะ follow รูปนี้แล้วกัน นี่ แต่ลายเส้นยังไม่ได้นะ คือมันยังไม่เข้าที่เข้าทาง มันแค่พยายามปรับตามรูปที่มีรายละเอียดที่มี คือตอนแรกมัน gen ภาพเจ๊งเลยนะ ดูตรงนี้นะ เพราะว่าผมวาดแขนไม่ดีเห็นไหมวาดกล้ามไม่ดีนะเห็นไหม พอวาดไม่ดีปุ๊บ มันเลย gen ภาพออกมามั่วซั่ว โดย gen มาเป็นอย่างนี้ มันก็เลยกลายเป็นกล่องของขวัญ ซึ่งผมก็พอใจ ผมก็เลยเอากล่องของขวัญมาทำ ซึ่งแต่ว่าทางแขนทางซ้ายเห็นไหม แขนขวาของมันอะ อยู่ทางซ้ายมือเราเนี่ย มันเละ ผมก็เลยถมสีลงไปให้เป็นถุงมือไปซะ อ่ะ มาดูจากสีที่ถมนะ แล้วก็ผมมันวาดไม่สวย มันก็เลยกลายเป็นหมวก ก็ไม่เป็นไร ผมว่าโอเคนะ อ่ะ จัดงี้ไปนะฮะ สุดท้าย มัน gen มาได้รูปนี้ พอใจ ผมบันทึกแล้วเมื่อกี้นี้ ดังนั้นคือ จบแค่ process นี้ก็ได้นะ แต่ผม เท่าที่เคยลองคือยัดภาพที่เราต้องการเข้าไปซ้ำๆมันจะปรับ ออกมาดีขึ้นเรื่อยๆนะหรือไม่ก็ถ้าไม่ถูกใจก็เอารูปเนี่ยไป แก้ใน Photoshop นิดหน่อยไปลงสีเพิ่มหรือไปเติมนู่นเติมนี่หน่อย อันนี้ผมจะเอารูปเมื่อกี้ ไป process ใหม่ แล้วก็เราก็เลือกในส่วนที่เราต้องการนะ รูปนี้ก็ได้นะ ย้อนดิ แต่ผมว่ารูปนี้ลายเส้นมันดูดีกว่าเฮ้ยทำไมมันกลายเป็นผู้หญิงแล้ววะเฮ้ยตอนแรกผมเอาผู้ชายไม่ใช่เหรอวะ รูปนี้ยังมีความเป็นผู้ชายถ้าอกเล็กนะแต่รูปนี้มันดูเป็นผู้หญิงไปละ ไม่เป็นไรจากโงกุลเพี้ยนมาไกลมากนะไม่เป็นไรเอารูปนี้แหละ ผมจะไม่ยอมจบมันแค่นี้ผมจะยัดรูปเมื่อกี้เข้าไปอีกรอบหนึ่ง นี่ process สุดท้ายที่เอาเข้ามาดูจากรูปทางซ้ายนะ AI จะเป็นยังไง ไอ้รูปสุดท้ายนี่ไม่สวย แสงเงามันจะเข้าที่เข้าทางไปเรื่อยๆครับ เนี่ยตรงเนี้ยขวาเนี่ย เริ่มดี ปึ๊บ บันทึกนะฮะแล้วก็ย้อนนะฮะย้อนแล้วก็ยัดนะฮะ ผมมีความรู้สึกว่ามันสวยได้กว่านี้อีก บางช่วงที่คนใช้เยอะๆมันอาจจะ error นะเพราะมันผ่านเน็ตผ่านเซิร์ฟเวอร์นะฮะ เส้นเริ่มเบลอแล้วฮะเริ่มไม่ได้แล้ว รูปเนี่ย เริ่มไม่เหมือนไม่ต่างเดิมแล้วนะ แต่ว่า รายละเอียด background มันเยอะขึ้น ขอรูปล่างซ้ายแล้วกันบันทึก แล้วก็ ขอครั้งสุดท้าย เราไปต่อกันที่นี่ Photoshop ในเมื่อเราทำเป็นเราจะหยุดแค่นี้ทำไม โอเค ที่เหลือก็ปล่อยให้ AI มันจัดการนะผมก๊อปไว้เป็น base 1อันนะฮะแล้วก็ delete ไป ปิดปุ๊บได้อย่างนี้นะฮะ Weapon Shop Pon Shop anime เราแอบก๊อปรูปเลย ใจร้ายนะฮะอันนี้ชั่วร้ายนะฮะอันนี้ไม่ควรทำนะอย่าไปเลียนแบบผมนะนี่ผมมีความชั่วร้ายนะฮะ Copy นะฮะผมจะเอาแบบเบอร์แล้วกันเพื่อ ไม่ให้เป็นที่ครหาหนักนะฮะ โอเค ปึ๊บ แล้วก็ มีแสงเข้าตรงไหนดี โอเค ประมาณนี้ สีไม่ได้ สีไม่คุมโทน ปรับสีหน่อย สวย เซฟกลับมานะฮะด้วยความชั่วร้ายนะฮะ05นะฮะ05 JPEG นะฮะแล้วก็ยัดเข้าสู่ระบบต่ออีกทีหนึ่งนะฮะ Meitu ต่อนะฮะ ปึ๊บ โฆษณานิดหนึ่งโอเค ปึ๊บนำผู้ภาพเข้านะฮะแล้วก็เลือกรูปล่าสุดนะ ผมว่าปล่อยให้มัน gen เองมันมั่วซั่วไงเราต้องมีระเบียบให้มันโดยการ พอเจอตรงไหนที่โอเคเราก็มาส่วนที่ไม่โอเคตัดทิ้งนะฮะ คือต่อให้มันไม่เห็นเป็น weapon shop มันก็ยังได้อยู่ไอ้รูปนี้ โอเค รูปนี้ก็ได้ มันเห็นเป็นอย่างอื่นไปเลยนะฮะแต่มันเบลอแล้วนะอันเนี้ยโอเค ผมขอจบแค่ตรงนี้แล้วกันปึ๊บ จากโงกุล มาเปลี่ยนเป็นหนุ่มหล่อ ถือของขวัญ เละๆนิดนึงพอไป die cut ลงสีใหม่ปุ๊บหน้าหวานแจวแววใส่หมวกเข้าไป ย้ายเข้า AI เห็นเป็นโบอะโบกับที่คาดผมกับผ้าคาดผม ก็โอเคค่อนข้างน่ารักนะฮะถือของขวัญสวยเลย ก็อย่างที่คิดนะเพราะผมก็อยากได้เป็นของขวัญนี่แหละแต่ผมไม่ได้วาดไว้ไอตอนแรกคือ วาดเป็นกล้ามท้องแต่มันเห็นเป็นมือพร้อมของขวัญก็อยากได้เป็นธีมของขวัญกล่อง เขียวแดงนี่แหละ ก็เอ้ยมันก็ออกมาใกล้เคียงนะพอตรงหน้าอกเพราะว่าพอลายมันลงสีไปปุ๊บมันก็ gen ขอบ gen อะไรมาสวยเลย โอเค รูปถัดไปนี่คือรูปที่เรา แอบโดเอารูปชาวบ้านมาจากในเน็ตนะแอบโดเอาไอ้ background ชาวบ้านมา เราก็มาปรับสีแล้วก็ยัดไปหลังรูปเราแล้วก็ยัดเข้าไปอีกพอ process มาตัวนี้ นี่คือรูปเดิมที่เป็นห้องเครื่องมือนะพอ process อีกทีนี้ไม่ใช่แล้วนะ กลายเป็นรูปบ้านและกำแพงแล้วก็มีแสงไฟจากในเมืองนะฮะส่วนรายละเอียดเสื้อก็ดูดีขึ้นนะ มัน gen ออกมาได้โอเคเลยล่ะ และเนี่ยรูปที่ผมโอเคแล้วรูปนี้แต่ว่า รูปสุดท้ายที่ลอง gen ดู ก็ได้นะกลายเป็นธีมปีใหม่เป็นอีกแบบอีกคนนึงไปเลยเพียงแต่ว่า ตัวละครเบลอไปแล้วนะฮะเพราะว่าพอ gen จากรูปเดิมซ้ำๆมันจะเบลออย่างนี้แหละคือถ้ามันสุดเนี่ยผมว่ามันสุดรูปเนี้ยโอเคพอ gen มาเนี้ยได้ละเงาแสงเงาโอเคแล้วถ้าเกินนี้ปุ๊บมันเบลอละมันกลายเป็นอย่างอื่นไปละ ก็ยังสวยอยู่นะแต่เป็นสวยอีกแบบหนึ่ง นะ สุดยอดครับ Meitu นะฮะไอ้เหี้ยแม่งสมัยก่อนวาดรูปหัดวาดรูปมาแทบตายอ่ะวาดยังไม่ทันได้สวยเลยเดี๋ยวนี้มี AI นะ gen จากรูปง่อยๆอ่ะเนี่ย นี่ จากนี่ เป็นนี่ มาไกลมากนะฮะโงกุลผมนะฮะขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ